ไม่ได้มีเจตนาที่จะ เป็นการเฉพาะ เจ้าหน้าที่ เฉพาะ เจ้าหน้าที่เข้าไประงับเหตุ
ไม่อย่างเหรออ่า
อืม
มันไม่อย่างก็อ้า
<laughs>
มันลูกที่ว่าเลย
ไม่เป็นไรลูก หืม
ไม่อย่างนี้ก็อ่ะค่ะค่ะเป็นอ่ะ
หนูเป็นไรลูก หืมน้องเดียวเป็นไร โอ้เล่นน้ำลาย อ๋อนิ่งครับ
เอา ปลาก็ที่ติดเนาะ
อืม อืม
เอาละค่ะคุยเรื่องของอาหารจานสุขภาพแล้วนะคะเดี๋ยวพี่เรามีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับปัญหาสุขภาพมาพูดคุยกับเราค่ะเดี๋ยวเราเทลวินเนอร์จะได้ชิมสลัดกันด้วยนะคะ เราก็ชวนพี่มาพูดคุยกันในเรื่องของปัญหาสุขภาพนะคะพี่ต้องดูแลสุขภาพอะไรยังไงเป็นพิเศษบ้าง พยายามจะจัดเวลานะคะมาคุยกับทุกหน่วยงานนะคะ
อืม
สารเคมีนั้นมีผลเสียมากมายขนาดไหน ค่ะสถาบันเทคโนโลยีนิวเคลียร์แห่งชาติองค์การมหาชนซึ่งเป็นหน่วยงานในสังกัดกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเนี่ยนะคะได้มีการนำโครงการวิจัยเรื่องการจัดการแมลงวันผลไม้แบบพื้นที่กว้างโดยใช้เทคนิคแมลงที่เป็นหมันร่วมกับวิธีผสมผสานมาช่วยในการควบคุมและจัดการแมลงวันผลไม้ ของพื้นที่ในตำบลตรอกนองอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะคะโดยเราใช้เทคนิคเชิงนิวเคลียร์เข้ามาช่วยในการลดแมลงวันผลไม้ทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่ต้องใช้สารเคมีโครงการของเราเนี่ยเราเริ่มมาตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสิบเก้าเป็นระยะเวลาห้า
ดูน้องเดียวนอนดิยายดูน้องเดียวมันอยู่สิยาย
ปีจนถึงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ
เออ
โครงการดีๆเช่นนี้
เอาหัวฟาดหัวขวมแล้ว
ได้จัดขึ้นไม่ใช่เพื่อเป็นประโยชน์ต่อผู้ใหญ่ที่เป็นเกษตรกรในพื้นที่ ในตำบลตรอกนองอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีเพียงอย่างเดียวนะครับกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี
เดี๋ยวครับ เดี๋ยวครับอึบอาบอึบอาบอึบอาบทำอะไร ทำอะไรครับ ทำอะไรลูก ทำอะไรลูก ทำอะไร อ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยครับยิ้มหน่อยครับอ่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ข้างสองข้าง ยิ้มได้เสือยิ้มเนี่ยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย ยิ้มหน่อยยิ้มหวานหน่อยเร็ว อะไร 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 เอาเอาเอา เอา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 อะไร อะไร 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 เฮ็ดอย่างไรเนี่ย ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย เออเออยิ้ม ยิ้มหน่อยสิครับยิ้มหน่อยครับ ยิ้มหน่อยครับน้องเดียวยิ้มหน่อย ยิ้มหนึ่งสองสามยิ้ม ยิ้มหน่อยเร็วยิ้มหน่อยเร็วยิ้ม อืม
หน้าโบสถ์
ให้เสือคำรามยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มหน่อย อะเอ๋ อะเอ๋ อะเอ๋อะเอ๋ เอ๊ะ เอ๊ะ
เริ่มด้วยการที่นำแมลงจากธรรมชาติมาเพาะเลี้ยงขยายพันธุ์ให้ได้เป็นจำนวนมากๆ
อ่า อ่า จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋ อืมจ๊ะเอ๋ อืมจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
จะอึกละ
กินน้ำไหม
น้ำมากินหน่อยจะอึกแล้ว
นิวเคลียร์แห่งชาติได้เข้ามาดำเนินงาน
แม่
ทำให้ผลไม้
แม่
ของตำบลสำนอง สูญเสียหรือเสียหายน้อยลง จน
มากินน้ำ
เสียหายน่าเหลือประมาณหนึ่งสองเปอร์เซ็นต์เท่านั้น
การเจริญงอกงามของผลไม้ที่ปลูกส่งผลให้ความเป็นอยู่ของคนในชุมชนดีขึ้น นั่นมาจากหลายปัจจัยหนึ่งในนั้นก็คือความสามัคคีและการรวมกันเป็นหนึ่ง ที่จะช่วยกันคิดค้นหาวิธีการใหม่ๆมาพัฒนาให้พื้นที่
โอ้ย แม่เหย
ให้อยู่สวย
น้ำน้ำน้ำเย้ยน้ำเย้ยน้ำเย้ย
โปรตีนไหมเนี่ยนะคะจริงๆแล้วไหมเนี่ยจะผลิตสารที่ออกมาห่อหุ้มป้องกันตัวมันก็คือเส้นไหมซึ่งเป็นโปรตีนธรรมชาติทางสถาบันเทคโนโลยีได้สกัด สารละลายไหมจากรังไหมที่ทิ้งแล้วนะคะโดยใช้เทคนิคเคมีช่วยทำให้ตัวเส้นไหมเนี่ยสามารถละลายน้ำได้นะคะเราพบว่าการใช้สารละลายไหม
ดูด
เนี่ยทำให้มังคุด มี
ดูด
ที่ดีขึ้นเหมาะสำหรับ
ดูดน้ำ
รายการเพื่อนแก้วขอขอบคุณเกษตรกรในตำบลตรอกนองอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีทุกท่านครับที่ได้รวมพลังกันจนเป็นหมู่บ้านต้นแบบที่ได้นำหลัก
เอ๊ะ
วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้
เอ๊ะ
แบบอย่าง ประโยชน์กับเกษตรกรคนอื่นๆเป็นอย่างดีครับ
อย่าลืมนะครับในวิทยาศาสตร์เป็นเรื่องใกล้ตัวสำหรับวันนี้เวลาของผมแล้วเราพบกันใหม่ครั้งหน้าครับ
อ่าอีกนะ
ไม่พัฒนาให้เด็กมีคุณภาพในวันนี้แล้วในวันข้างหน้าประเทศของเราก็จะมีแต่ผู้ใหญ่ที่มีคุณภาพอย่างแน่นอนครับ
และก็แน่นอนที่สุดนะครับสำหรับเด็กๆที่ดูรายการเพื่อนแก้วจะต้องเป็นเด็กที่มีความรอบรู้และก็เติบ